สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับทรงโจรโซนนครนะครับ วันนี้ผมก็มานั่งนึกๆดูนะครับว่าผมเนี่ยอยู่นครมาสองปีแล้วนะ ก็นานเหมือนกันนะครับ แป๊บเดียวเองอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันแป๊บเดียวเอง แล้วก็มันมีเหตุการณ์นะครับที่สำคัญสำหรับผมนะ ก็คือช่วงปีแรกที่ผมมาอยู่นะครับ อยู่ได้ยังไม่ถึงปีอ่ะ ผมก็มีลูกนะครับ คิดดูกันครับ โอ้โห มาอยู่ไม่ถึงปีมีลูกแล้วอ่ะ ไวไหม เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยเห็นลูกผมแล้วแหละ ผมมาเคยทำคลิปไว้ แต่ผมว่าเพื่อนๆในช่องเนี้ยน่าจะยังไม่เคยเห็นแน่นอนลูกผมนะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะเอาคลิปเก่าที่ผมเคยทำไว้นะ เอามาลงให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่า ลูกของผมเนี่ยน่ารักไหม แล้วก็ได้เขามายังไง เดี๋ยวยังไงไปลองดูกันดีกว่าครับ ว่าลูกผมเนี่ยน่ารักไหม จะซนแค่ไหน เจอกัน
สวัสดีครับผมก็วันนี้ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือ วันนี้อืมผมได้ไปซื้อข้าวที่ร้านร้านหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็ที่นครศรีธรรมราชแหละตอนนี้ผมอยู่นครนะ ก็ไปซื้อระหว่างที่ซื้อเนี่ยก็สั่งอาหารปกตินะครับแล้วก็รอรอรับนะครับ ระหว่างที่รอเนี่ย ผมจอดรถไว้หน้าร้านนะครับข้างถนนนะครับแล้วก็สักพักหนึ่งผมเห็นมีรถ เอช อาร์ วี สีดำมาจอดเทียบข้างๆเลยแล้วก็กระพริบไฟเหมือนไฟฉุกเฉิน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าอะไรแต่ก็ในใจไม่ได้คิดว่ารถจะชนหรืออะไรนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีเสียงชนอะไรเลยแต่สักพักนึงก็แบบเหมือนมีเสียงคนที่เขาพูดกันว่าแบบเอ้ยเหมือนเหมือนพูดว่าชนอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้แต่เราก็ตกใจคิดว่าเอ้ยรถคงโดนชนแล้วแหละอะไรเงี้ยครับแต่ก็ขณะที่เราเดินออกไปเนี่ยเหมือนเราเห็นว่าเขาล้วงอะไรไปใต้รถอะไรเงี้ยครับใต้ล้อใต้รถอย่างเงี้ยแล้วก็โยนทิ้งออกมานะครับซึ่งผมก็ไม่ทันดูว่าเป็นอะไรนะครับโยนทิ้งออกมาก็แล้วเขาขับรถหนีไปเลยตอนนี้ผมเดินลงไปหน้าร้านแล้วก็ผมก็ลองเฮ้ยมันโยนอะไรมาวะโยนมาใส่รถวะพอก้มไปเป็นลูกแมวครับลูกแมวแบบตัวนิดเดียวตัวเท่ามือเนี่ยอยู่บนมือได้เลยตัวนิดเดียวเลยแล้วก็ดูสภาพแบบว่าครับเหมือนตกใจมากครับขู่จับไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็ทรายนี่เต็มปากเลยแล้วแบบตัวมันเล็กมากครับแล้วก็เหมือนร้องแบบอืมน่าจะเจ็บแหละเพราะว่าตอนที่เราเห็นเนี่ยมันขามันบี้ไปกับพื้นเลยนะขาหลังคือแบบว่าใช้ขาหลังเดินไม่ได้ครับคลานมากับพื้นเลยก็คือใช้ขาหน้าในการเดินเอาสองขาหลังคือห้อยติดกับพื้นไปเลยนะครับเราก็เอาแล้วงานแล้วแล้วแบบโหยังไงดีวะแต่ก็คือตรงนั้นแล้วแหละมันเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องช่วยแหละจริงๆผมคิดว่าบางคนถ้าเกิดเหตุอย่างนั้นคงแบบไม่มีใครอยากจะแบบเอาภาระมาเพิ่มให้กับตัวหรอกครับหรือบางคนถ้าไม่ได้รักสัตว์หรืออะไรเงี้ยแต่ว่า มันมันก็ปล่อยไว้ไม่ได้ครับมันเป็นลูกแมวมันก็หนึ่งชีวิตนะแล้วมันก็เด็กมากเขายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะไรเงี้ยแล้วก็คือดูแล้วแม่งโคตรน่าสงสารเลยจากสายตา <laughs> จากอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เคยเลี้ยงแมวมาก่อนนะเลี้ยงมาเป็นสิบตัวเลยแล้วก็ แก่ตายกันไปหมดแล้วแล้วก็ไม่เคยคิดจะเลี้ยงเลยแต่แบบ แต่มันก็ถือเป็นเหตุบังเอิญจริงๆนะที่ได้เจออะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมาเลี้ยงเขาหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าแบบ เอาวะ ก็คงต้องเอาไปรักษาแล้วแหละ อะไรเงี้ยหรือต้องเอาไปเลี้ยงอะยังไงก็ไม่รู้จะไปทำยังไงได้แล้วอะปล่อยไว้ก็ไม่ได้แล้วเพราะมันเด็กมากแล้วก็ ขาหลังตอนแรกเราก็ดูเหมือนว่าจะใช้การไม่ได้แล้วนะครับก็ พยายามจับนะครับพยายามจับเอาใส่กล่องแล้วก็พาไปหาหมอนะครับก็ เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะครับตอนที่เจอของแถมครั้งแรกเนี่ยเดี๋ยวเอารูปแปะไว้ให้ดูนะครับอ่ะ รูปก็จะประมาณนี้เลยนะฮะนี่นะครับ อ่าก็คือตอนเจอครั้งแรกก็ประมาณนั้นเลยจับใส่กล่องมานะครับแล้วก็ไปให้หมอตรวจว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ พอไปถึงเนี่ยเอามาเสร็จปั๊บคือจากร้านอาหารเนี่ยผมยังไม่ได้ตั้งชื่อตั้งอะไรเลยนะออกมาเลยออกพามาหาหมอเลยก็ไปเอ็กซเรย์เขาก็บอกว่า หางเนี่ยกระดูกหางมันป่นหมดเลยครับเหมือนโดนรถเหยียบก็คือหางกระดูก เละหมดเลยก็คือต้องตัด อันนี้ไม่เท่าไหร่แล้วเขาก็บอกว่า กระดูกเชิงกรานนะครับมันผิดรูปมันเลยเดินไม่ได้ แต่ทีนี้ก็ต้องส่งผ่าตัดซึ่งทางร้านเนี่ยเขา อ่าเครื่องมือไม่พร้อมต้องส่งไปอีกที่หนึ่งนะครับก็เราก็อ่ะโอเคเพราะว่า เอามาแล้วอ่ะจะเอาไปทำยังไงอ่ะจะเอาไปคืนจะเอาอะไรก็ไม่ได้ก็ แล้วก็น่าสงสารนะครับก็เลยเอาตัดสินใจเอาไปหาหมออีกร้านหนึ่งเขาก็ ทำการตรวจว่าอาจจะต้องมีการผ่าตัดหรือว่าอะไรก็ต้องดูก่อนนะครับดูตามสภาพว่า เขาสามารถฟื้นฟูตัวเองได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเรื่องชื่อเนี่ยก็เลยคิดกัน นะครับว่ามันจะชื่ออะไรแต่ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเออเมื่อไปซื้อข้าวแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีของแถมกลับมาบ้าน ตอนแรกจะตั้งชื่อพวกซูชิแซลมอนอะไรเงี้ยเพราะว่าไปซื้อร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับค่ารักษาแม่งแพงกว่าค่าอาหารอีกก็เอาไปชื่อของแถมแล้วกัน ท้ายของแถมก็คือไปอยู่กับหมอประมาณสองอาทิตย์นะครับแล้วก็ได้มีการตัดหางนะครับเพราะว่าหางถ้าไม่ตัดนี่คือเน่าแน่นอนแล้วก็ คือมันไม่สามารถต่อได้แล้วนะครับเพราะว่ากระดูกมันละเอียดไปเลยนะครับ ก็ทีนี้ก็ ผมมาเป็นห่วงเรื่องอาการ อาการที่กระดูกเชิงกรานที่เขาบอกว่ามันถ้ามันอึฉี่เองไม่ได้เนี่ยเราต้องคอยบีบแล้วก็เดินไม่ได้นี่คือยิ่งลำบากหนักเลยครับก็ลุ้นให้มันไม่เป็นไรนะครับก็ แต่สุดท้ายก็น้องของแถมเท่าที่เราไปเยี่ยมนะครับที่เราพยายามไปเยี่ยมเรื่อยก็เขาพยายามมากครับพยายามที่แบบ เฮ้ยค่อยๆค่อยๆพยายามเดินนะครับพยายามเดินออกกำลังให้มากที่สุดเพื่อให้เขากลับมาแข็งแรงได้เหมือนเดิมแล้วก็ เขาก็ทำสำเร็จนะเขาพยายามเดินจนเขาเดินได้แล้วก็ ขับถ่ายได้ปกติทุกอย่างครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ากลับมาแล้วจะซนไหม
ให้เอ่ย ในน้องของแถมกลับมาบ้านแล้วนะครับ ทำหน้าแบ๊วเชียวเมียว
อืมขัดกับตุ๊กตาด้วยเก่งกับตุ๊กตาด้วยนี่นี่เอาเอาเอา กินทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ อืม นี่เป็นกวางครับหางเป็นกวาง แมวหรือกวาง เก่งเหลือเกิน อืม อยู่เป็นตัว อืม ปีนกรงออกมาอย่างนี้เหรอใช่ลูกอืม เดี๋ยวนี้มันไม่นอนในกรงนะครับมันปีนหนีออกมาเองนะถ้าไม่ปิด หืม ต้นนะเราอะ ไหนบ้านทำบ้านไงนี่บ้านซื้อมาให้อยู่ทำไงเออ บ้านพังหมดแล้วลูกเออ เล่นไปเรื่อย เข้าบ้านดิ เออเออเออเงียบเงียบเงียบเฮ้ย แถมนั่งดูอะไรอยู่ครับหึนั่งดูอะไรอยู่ อ๋อดูอะไรอยู่อ๋อ ดูแมวอยู่ อ๋อดูพี่ๆเหรอ แถมดูพี่ๆชอบดูเหรอลูกหึ อืม ดูดิเพื่อนนะดูเพื่อนนะลูก
นี่นะครับ แล้วนี่คือน้องของแถมในปัจจุบันนะครับ เป็นไง อ้วนกลมไหม ตอนนี้เขามีอายุหนึ่งปีแล้วนะครับผม เป็นเด็กหนึ่งปีแล้ว ตอนนี้น้ำหนักสี่โลนะ อ้วนเหมือนกันนะ <laughs> แต่ก็ไม่อ้วนมากครับ สาวนครศรีธรรมราชนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สาวคนนี้นะ เพราะว่าได้มาตอนมาอยู่นครแรกๆเลยนะครับ ตามที่บอกไว้ในคลิปนะ เจอหน้าร้านอาหารญี่ปุ่นนะ Make in นครศรีธรรมราชนะครับ มิสแกน <laughs> น่ารักนะฮะ อ้วนเชียว อืม ก็ตั้งแต่ได้ของแถมมาอยู่เป็นเพื่อนนะครับ ก็เวลาผมอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเหงาเหงาหน่อยครับ แต่พอมีของแถมมาก็หายเหงา โอ้ กัดมือทำไมอ่ะ เด็กซน เออ คุยเหรอฮะ คุยอะไรกับเขานะ <laughs> นี่ครับ นี่คือลูกสาวของผมน้องของแถมนั่นเองนะครับผม เออ นี่แนะนำตัวเป็นไงล่ะ น่ารักไหม <laughs> ก็ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใครเจอเหตุการณ์เหมือนกับผมนะ ถ้าช่วยเหลือเขาได้ก็ช่วยเหลือเถอะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวนี้ อ่า โซเชียลมันมีแบบมูลนิธิอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เขาพร้อมจะช่วยเหลือเราอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราแบบไม่ไหวค่ารักษาก็ลองโพสต์หาคนช่วยบริจาคดูก็ได้ครับผม แต่ถ้าเราเราไหวเงี้ยก็จัดการเองเลยครับ ถ้ายังไงก็จะติดต่อพวกหน่วยอะไรต่างๆ ก็ลองดูนะครับ ผมคิดว่ามันมีทางออกอยู่แล้วนะครับ สำหรับใครที่เจอเหตุการณ์แบบเนี้ย เพราะขนาดผมอะตอนผมเจอแรกๆอะ ผมคิดว่าเฮ้ย โอ้โห น่าจะหนักนะ อะไรเงี้ย เราจะรับผิดชอบไหวหรือเปล่า อะไรเงี้ยครับ แต่เราก็ คือเขาอยู่ต่อหน้าเราแล้วอะ คือเหตุการณ์มันเกิดต่อหน้าแล้วแบบ โอ้โห เดินขาแบะมาแล้วอะ ถ้าไม่ช่วยก็น่าจะใจร้ายเกินไปเงี้ยครับ พอผมช่วยเสร็จอะ ผมก็มาโพสต์ แล้วก็ มีเพื่อนๆที่น่ารักหลายๆคนนะครับ ที่แบบพร้อมจะช่วยเหลือเรื่องค่ารักษาอะไรเงี้ย ผมก็ต้องขอบคุณมากๆ แต่ผมไม่ได้รับนะ เพราะผมอะคิดว่าผมสามารถจัดการเองได้นะครับ แต่สำหรับใครที่ คิดว่าแบบ เอ้ย กลัวรับมาแล้ว แล้วมันมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ย ผมว่ามันมีทางออกนะ ยังไงก็ ช่วยเหลือเท่าที่ช่วยเหลือกันได้นะครับผม ถ้าใครชอบน้องของแถมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม แล้ว อี พี หน้าผมจะไปไหนทำอะไรติดตามกันได้ในทรงโจรโซนนครวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย